รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึก สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ครับผมขอต้อนรับกันหน่อยนะฮะผม
ใช่แล้วค่ะทั้ง สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแต่ละคน
ชื่อเพลงว่าเพลงอายครับเพลงอาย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 ยายคนเดียวนะเพลงเขาเนี่ย
เพลงอาย สิงโต สิงโตตั้งแต่ตั้งแต่เพลงนี้ดังนะมีคนให้ขอขอให้ร้องเพลงนี้เคยนับไหมทำ record ไว้ไหม
ก็ ไม่ไม่เคยนับครับแต่ว่าหลายรอบเหมือนกันฮะ
เหมือนสมัยผมดังๆเพลงคู่กัดนั่นแหละ
ต้อง
อ๋อ
ใช่ป่ะ นี่ฟังฟังฟัง
นี่เบิร์ดเหรอฮะ
เบิร์ด
ค่ะ
โอ้หน้านี่ก็บวบ
ที่ดัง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 เพลงนี้หนึ่งแล้วเพลงอะไรอีกนะ
อยู่ต่ออยู่ต่อ
อ่าอยู่ต่ออยู่ต่อ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
เสียจริตมาเลยมาปางฉัน
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
รู้ยังของเขา คนนี้เลยใช่ไหม
บอกตรงนี้นี่ถ้าสิงโตไม่ถือกีตาร์แล้วเรารู้ไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยพี่นึกว่าหนูขายไข่ปิ้งนะ
แหม เพราะทำงานออฟฟิศ
ผมขายจิวเวลรี่
อ๋อขายจิวเวลรี่ขายพวกเพชรพวกพลอย
ทับทิมกรอบ
เต็มเลยโอ้
เอาไปเลยไปขึ้นไปไปจำ
วันนี้เราเปิดรายการแบบมีความสุขคุยกันแบบมีความสุขมาก
ใช่
เรื่องราวดีๆแล้ว
งั้นเราจัดเรื่องราวดีๆให้ทุกคนมีความสุขอีกสักเรื่องจะเป็นไงเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยไม่ทันตั้งตัว
มา มามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน
ตอบว่าราศี ราศีสิงห์เดียวค่ะตอบเพราะอยากให้ถูกหรือตอบเพราะอยากได้
ทั้งคู่
เดี๋ยว ฝั่งนั้นกว่าจะได้ต้องเสียเยอะฝั่งนี้ดีกว่า ลาดหน้าห่อพัดลมตัวจบเลย ไม่ขออะไรมาก
ทำไมเป็นพี่เดียวทำไมเป็นสิงห์ลูก
เขาต้องบอกว่าตอนนี้นะคะพี่เดี่ยวงานพิธีกรชุกมากฮอตมากงานไหนก็ต้องพี่เดี่ยวแล้วมีแต่
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะอีเวนต์เนี่ยแล้วก็แบบว่าพี่เดี่ยวเนี่ยมีแต่คนรักทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะแบบงานเยอะเงินเยอะแล้วก็จะรวย
อ่า เห็นไหม บอสตอบว่าราศี ราศีธนูค่ะ
คุณบูบูทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเดาล้วนๆเลยครับ
ออร่า
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้พี่เขามาแรงเนาะพิธีกรเยอะมาก
อ้าวมาตอบว่าราศีเมษค่ะตอบเป็นตัวเองค่ะ อะไรเปล่า
ทำไมครับผมถึงตอบเป็นราศีเมษครับผม
ก็เห็นชื่อเขียนนำโชคนำโชคแบบโชคดีอะไรเงี้ยครับ
ราศีนี้ดีมากทั้งปีนะดีอยู่สองสามวัน หลังจากนั้น
พี่ผัดตอบว่าราศีพฤษภ
นะครับแจ๊ด ทำไมพี่แจ๊ดครับ
แจ๊ดนี่ก็ดูแล้วเขาออกเลยว่าจะรวยจริงๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วว่าแจ๊ดเนี่ยน่าจะปีนี้รวยแน่รับรอง
ทุกวันนี้ใครเก็บตังค์
เมียครับ
เมียให้ใช้วันเท่าไหร่
โอ้ยสบายๆครับก็เดือนหนึ่งเขาให้ใช้เป็นเดือนครับคนอื่นให้ใช้เป็นวัน
แสดงว่าให้เยอะ
ครับผมเดือนนี้โอนให้สามร้อยหมดแล้ว
เอามาพี่เดียวพี่เดียวตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะเป็นสิงโตด้วยเป็นสิงโตด้วย
เออทำไมครับคุณเดียว
เพราะดูจากรูปลักษณ์ก่อนคือ ชื่อสิงโตเนี่ยฮะ
ครับผม
กับหน้าตาเขาเนี่ยครับ
ครับผมครับ
งั้นผมเปลี่ยนเสียงดีกว่า
คุณว่าคุณสิงโตเนี่ย ชื่อก็สิงโต หน้าเนี่ย ครับ
นี่เราฟังสามารถพยัคฆ์อรุณพูดอยู่
เอาเดิมเอาเดิมเอาเดิม
นึกว่าฟังพี่มากเขาก็จะมีมีมีจรมีเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบสิงโต
มันเหมาะมันเหมาะ
แล้วก็เป็นราชสีห์ใช่ไหมเป็นเจ้าป่าถ้าเรื่องความสามารถเนี่ยครับเล่นดนตรีเก่งมาก
เพลงขาย
แล้วก็เคยเป็นเป็นแชมป์ของอูคูเลเล่ด้วยแล้วก็ได้ไปเคยไปโชว์ที่ฮาวาย
แต่ขอเคลียร์ด้วยก่อนว่ามีงานเยอะอีเวนต์เดี่ยวอีไม่เว้นแล้วนะตอนนี้
ขอบคุณครับ
เพราะว่า
เยอะงานอีเวนต์เยอะใช่ไหม
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นครับก็มีผู้ใหญ่เราโชคดีมีผู้ใหญ่ให้โอกาส
คุณมีแฟนยัง
ยังครับ
คุณมีแฟนยัง
ยังยังค่ะยังยังยัง
ยังเป็นแรปเลยอ่ะ
อย่างนี้คือสเปคไหมอย่างนี้สเปค
โอ้ยทั้งผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยชอบพี่เดี่ยวทุกคนเลยค่ะ
แต่สเปคเดี่ยวที่พี่รู้นะเขาชอบขาวขาว
เอามาดามมาดามโอ้โหมาดามจะไม่เขียนเลย
คิดก่อนได้ไหมคะ
อ่ะคิดก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวมาหามาดามนะ
เดี๋ยววกมานะไปก่อน
มีงี้ด้วยมีงี้ด้วยเอามาบูครับบูตอบว่าราศี ราศีธนูตัวเอง
อะไรอ่ะ
กล้านะ
เอออะไรอ่ะ
กล้า
ไม่รู้ก็ เขาบอกจะโชคดีผมก็อยากจะรวยผมก็ผมก็เลยตอบตัวเอง
เอาดีเข้าตัว
ครับผม
เรื่องดีๆเรื่องรวยๆใครๆก็ชอบแต่ราศีไหนล่ะที่จะโชคดีรวยไม่ทันตั้งตัวในช่วงนี้ช่วงหน้ากลับมาฟันธงกัน